นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับ ที่ น่ารักมากนะครับ แล้วก็ใหญ่ นะครับ นี่ก็เป็น ควายพ่อพันธุ์ ที่ประจำการอยู่ที่ก็คอกผู้กองนะครับ ตัวนี้ผู้กองเป็นคนขี่เองเลยนะครับ แกก็จะขี่ไปโชว์ตามสถานที่จัดงานตามประเพณี ควายอยู่บ่อยๆนะครับ หรือไม่ก็เป็นประเพณีลอยกระทงบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นควายที่เชื่องมากนะครับตัวนี้ อันนี้ผู้กองฝึกเองป่ะ
ฝึกเองครับ ตัวนี้ เจ้าโพแทนครับเป็นลูกของเจ้าปักษาสายเพชรอุดรครับ ครับ ตอนนี้ 6 ปีครับ จะเชื่องครับออกงานอะไรได้ เป็นควายงานครับลากซุงลากอะไรได้ครับ ใส่เกวียนได้ครับควายตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็ 6 ปีแล้วครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นสายเพชรอุดรอีกหนึ่งตัวที่อยู่กับผู้กอง
ครับ ใช่ครับสายเพชรอุดรครับ
แม่เขาเป็นใครนะครับผู้กอง
แม่เขาเป็นแม่พันวงสายอุทัยธานี
อ๋อแม่พันวงก็อยู่ที่คอก
ที่คอกเหมือนกันครับ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมครับผู้กอง
6 ปีครับกำลังดีแล้วครับกำลังพ่อพันธุ์ได้ดีเลยครับ
แต่แม่เขาก็อายุ
อายุเยอะแล้วครับแม่เขา
เยอะแล้ว
ครับ
นะครับ
ตัวนี้เป็นงานครับไถได้อะไรได้ เป็นงานครับ
อันนี้ก็ผู้กองขี่ควาย
ครับ ครับ
เจ้าโพแทนนะครับ
ครับ
สายเพชรอุดรให้ดูนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าพูดเรื่องความสูงของเขาก็เป็น พ่อควาย
ครับ
ชั้นดี
ครับทรงชั้นดี
ครับถือว่าเป็นชั้นดีนะครับ
ครับ
ผมก็สูง 175 นะครับ
กำลังเลือก ครับ
ก็ดูเอานะว่าเจ้าโพแทนจะสูงเท่าไหร่ครับ ก็สามารถมาชมตัวจริง
ครับ ได้ที่ฟาร์มครับ
ได้ที่ฟาร์ม
ปังกระปุ้นฟาร์มครับ หรือว่าโทรมาได้ครับเบอร์ 0845374965 ครับ โกศลฟาร์มเจ้าของครับ
ครับ
ครับ
ชื่อเฟซนี่ก็ชื่อ
ชื่อโกศลฟาร์มครับ
ครับ
ชื่อเฟซครับ
งั้นก็เดี๋ยวให้ผู้กองฝาก งานประกวดควาย
อ๋อครับ
อีกทีหนึ่งบนหลังเจ้าโพแทนนะครับ
ครับ ก็ จังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่านะครับ ท่านได้มองเห็น เรื่องควายก็เลยให้จัดงานประกวดปีนี้เป็นครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ 11 ธันวาคม 2566 นะครับ ที่หนองน้ำสาธารณะบ้านหนองรี หมู่ 5 ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับ ชาวควายนะครับ ซึ่งในก่อนที่ถึงวันงานนะครับ วันที่ 10 ธันวาเราก็จะมีมโหสพนะครับ มีมวย มีดนตรีก็จะเป็นดนตรีของวงวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็หมอลำย้อนยุคของ ที่สระบุรีนะครับ ชมฟรีนะครับ แล้วพอวันที่ 11 ตอนเช้าครับเราก็จะเริ่มประกวดควายนะครับ ซึ่งควายที่จะมาร่วมประกวดเราก็มีที่พักให้ฟรีนะครับ ในร่มไม้มีคอกเหล็กมีน้ำมีอะไรให้ทุกอย่างนะครับให้ฟรีนะครับ ครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องทุกๆท่านนะครับ มาชมในงานได้นะครับ ครับ
ก็สามารถ เอาควายนำมาสมัครประกวด ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผู้กอง
ลงทะเบียน
ลงทะเบียนครับ
ได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ทางออนไลน์นะครับ ครับ
ถึงวันไหนครับผู้กอง
ถึงวันที่ 10 ธันวาคมก่อน
อ๋อ ก็ถึงวันที่
ครับ
จะเริ่มประกวด
ใช่ครับ
นี่เป็นวันที่
11 ธันวาครับ
11 ธันวานะครับ
2566 ครับ
งานก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา
ครับ ตั้งแต่ 7 โมงครับ 7 โมงเช้าเลยครับ ครับ
ก็ถ้าพูดถึงรุ่นแรกรุ่นที่จะเข้าประกวดก่อนนี่คือ
เป็นควายเผือกทั้งหมดก่อนนะครับ
อืม
ตามรุ่นฟันน้ำนม รุ่นฟันแท้ 1-2 คู่ แล้วก็ฟันแท้ 3 คู่นะครับ ของจังหวัดปราจีนบุรีเราก็จะไม่ค่อยเหมือนเขาอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เกณฑ์อายุ ไม่เกิน 18 เดือนนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ทั้งเพศผู้เพศเมีย หลังจากนั้นก็จะเป็นรุ่นฟันน้ำนมนะครับ แล้วก็รุ่นฟันแท้ 1-2 คู่ แล้วก็ รุ่นฟันแท้ 3 คู่นะครับ 4 คู่ไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีควายโชว์นะครับ
ก็เวลาโชว์พ่อพันธุ์ควายครับ ที่ จะนำพ่อควายมาโชว์ในสนามนี่เป็นเวลากี่โมงครับผู้กอง
เราจะเปิดให้ควายโชว์ตอนกรรมการพักทานข้าวเที่ยงนะครับ ก็จะเอาควายโชว์เข้านะครับ พอกรรมการทานข้าวเสร็จปุ๊บก็ ถือว่า ควายโชว์เนี่ยเสร็จแล้ว หรือว่า ก็ เอาตามความเหมาะสมนะครับ แต่ว่า พอ โชว์เสร็จปุ๊บเราก็เอาควายรุ่นที่ประกวดต่อไปเข้าเลย กรรมการก็ทานข้าวเสร็จพอดีนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ครับ
ก็ที่พูดหมายถึงควายโชว์นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับ
พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับ
ครับ
ในงานของเราก็จะมี สิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้วยรางวัลทั่วไป เราจะใช้ไม้นะครับทำเป็นเขาควายนะครับ ซึ่งจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเขาแต่สวยมากนะครับ ผมเองผมคนจัดผมคนทำผมยังอยากได้เลยครับ <laughs> ไม่รู้ผมจะมีโอกาสได้ถ้วยรางวัลหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมอยากได้ครับ
เป็นถ้วยไม้อะไรครับผู้กอง อ่า
เขาควายครับ
อ๋อ
เป็นถ้วยไม้เขาควายครับ ครับ ซึ่งอยู่ในเฟซของโกศลฟาร์มมีครับ
ครับ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวถ้าใครมาเที่ยวหาผู้กองติดต่อได้ที่เบอร์ครับ
ครับ0845374965 ครับ
ครับ
โกศลฟาร์มครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ